Everybody. Hello. อุ้ย เล่นฟิลเตอร์ก่อน ทุกคนครับ มีอะไรจะบอก คือเราจะอยาก เอ้ย เราจะอยากอะไร เราอยากให้ทุกคนเนี่ย1 ทุ่มตรงนะครับ มาดูทฤษฎีจีบเธอ special นะจ๊ะ เป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยตอนจบก่อนจะไปทำงาน เฮ้ย ระหว่างนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ อยากให้ทุกคนได้รู้จังเลยอ้าวไอทอยมาไร้กาจนักหนา เรียกชื่อหนูหน่อยค่ะอีจี้
ไม่อีไม่อี
อ๋อ น้องจี้ น้องจี้ของพี่ สวัสดีค่ะ ไหนดูซิมีใครมาดูบ้าง อุ๊ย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 ไหนลอง send request ไปซิเขาจะรับเราไหมนะยังอีก ยังไม่มาอีกโอ้หน้ามืดอ่ะ จะเป็นลมเหรอ
อะไรนะ
หน้ามืดจังเลยจะเป็นลมเหรอ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหาไฟก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ตึกจ้าอ๋อหมวกขาวที่ไม่ได้ใส่วันนั้นนี่เอง
ใช่แล้ว
<laughs> การเชิญชวนทุกคนไปดูไอ้นี่หน่อยสิทฤษฎีจีบเธอ special เร็ว
ก็ชวนเชิญนะครับทุกคน
ชวนเชิญ
ชวนเชิญ
<laughs> ชวนเชิญว่ะ
คือว่าก็อยากให้ทุกคนวันนี้1 ทุ่มนะครับมาเจอกันที่ YouTube Channel ของ GMMTV เพราะว่ามันจะมีอะไรนะทฤษฎีจีบเธอนะครับตอนพิเศษพิเศษมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูทำไมไฟตรงนี้มันไม่ได้อะ
ฝากทุกคนด้วย
ตอนนี้พรีเมียร์แล้วด้วย
นะครับ ตอนนี้มีออกมาพรีเมียร์แล้วนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับที่เป็นบอลอ๋อไม่ใช่
เขาดาว
อ๋อเขาดาวตอนนี้เขาดาวกันอยู่นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 45 นาทีนะครับ ทุกคนก็กินข้าวอาบน้ำนะครับทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย แล้วใช่แล้วดูทีเดียวแบบยาวๆเลย1 ชั่วโมงเต็มใช่ไหมประมาณนั้นเขาบอกว่าประมาณนั้น
แบบไม่มีโฆษณาคั่น
ใช่โอ้โหนี่เราก็เก่งนะอยู่บนรถเรายังเก่งเลย ไม่น่าเชื่อ
รถติด
รถติดเหรอ
ติดมาก
นี่คือจะไปไหนต่อ
อะไรนะ
จะไปไหนต่อ
กลับบ้าน
กลับบ้านเร็วจังเลยวันนี้
อย่าให้พูดเยอะ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเอาโอเคครับทุกคนก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับทฤษฎีจีบเธอ special นะครับ
เอาแค่นี้เหรออันนี้ว่างแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ย
เอาอยากคุยต่อเหรอจ๊ะ
สิ่งที่ชอบ
อ่า
มีซีนที่ชอบไหมที่ตัวเองไปถ่ายมาล่าสุดเนี่ยได้ชอบซีนไหนบ้าง จำได้หรือเปล่าก่อนว่าเราไปถ่ายมา
บทยาวมาก
อะไรนะ
ในรถบทยาวมากให้ทุกคนดูกันนะครับ
อ๋อ
อ๋อเออบทยาวมาก
บทในรถตอนเกือบจบใช่ปะ
ใช่
เออตอนในรถก็ดีแล้วก็ตอนถ่ายรูปก็สนุกดี เพราะว่าขำไม่หยุดเลย
ใช่ถ่ายรูปกัน ขำด้วย
ใช่
อืม
ขำไม่หยุดเลยมึงอ่ะ
ใช่
ขำไก่ไว้สองคนอ่ะ
เออ
เดี๋ยวหามุมกันนะ
เอ้า หามุมอีกหามุมอีก
ช็อกเออหาแสง
หามุมอีก
รถติดจริงๆนะ
หามุมบ้างดีกว่า
เรื่องเราย้อยเราเดี๋ยวหน้าเราย้อย
เออใช่ใช่
ได้
เราต้องกดหน่อยมุมกล้องต้องกดหน่อยเออ
อืม หน้าเราต้องเรียบๆนะเออ
เออ
ไหมกดยัง
ยังไม่กด
ได้
อ๋อ
ได้แล้ว
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะครับเนื่องจากเรามีภารกิจที่ต้องทำนู่นทำ
อย่าเพิ่งคุยก่อนคุยก่อนคุยก่อน
อ่ะคุยมาคุยมารถติดไงมันรถติดไงมันเลยอยากคุย
อยากคุยนาน
แล้วการทำงานกับ ไว้กับไม้เนี่ยยังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมก็ วันนั้นเราก็สนุกกันนะครับหลายวันเอ้ย2 วัน
2 วันเต็มๆ
ใช่ ใช่
หนัก
2 วันแบบเต็มเต็มก็สนุกดีนะตลกดีหมายถึงว่าเหมือนเราตอนที่เราถ่ายตอนแบบภาคแรกอะไรเงี้ยตอนอันนั้นนะมันรู้สึกว่าเราก็ทำงานแล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานอย่างเงี้ยพอกลับมาเล่นด้วยกันอีกมันก็สนุกดีอ่ะมันตลกดีอ่ะ
ๆอืม ใช่โดยเฉพาะไอ้ไว้
เหมือน มันเหมือนกลับมาเหมือนได้แก๊งโหดได้แบบมารวมตัวกันอีกรอบอะไรเงี้ยมันก็เลยตลก
เออจริงมันเหมือนแบบแก๊งโหดกลับมาแบบรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบความรู้สึกเดิมๆตอนถ่ายตอนนู้นเดิมๆอะไรเงี้ย
เออ แล้วตอนเราเล่นเล่นเล่นบทหรือเล่นอะไรอะไรเงี้ยมันก็เล่นกันมากขึ้นนะมันรู้สึกตลกเนี่ย
เออมันเหมือนแบบมีอิมพอไว้มา
ก็คือเหมือนไม่ได้ก็คือเราไม่ได้ทำงานเราไปเล่นนั่นเองครับ
อีกแล้วไม่ได้ทำงานกันอีกแล้วเหมือนมาเล่นกันอีกแล้ว
เออ
เหมือนมาเล่นกันทุกกอง
อีกแล้วไปเล่นกันทุกกองพูดมาหลายๆเรื่องก็คือบอกว่าไปเล่นเหมือนไปเล่น
ใช่แต่คือในความหมายของคำว่าเล่นอ่ะคือทำงานอย่างจริงจัง
ๆอืม
อ๋อ
แล้วก็เวลาว่างค่อยไปเล่น
อืม
นะจ๊ะทุกคน
ใช่
มืออาชีพแหละ
มืออาชีพแปลว่ามืออาชีพได้เลยเพราะบทคือเราก็
อืม
เอ้ย
rewrite มาตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
จำมาอย่าง
มากมาย
ไม่ใช่จำใช้วิธีการเข้าใจ
อ่านและทำความเข้าใจ
เออ
นะครับ
ใช่หน้ากองไม่มีจับบทเลย
ไม่มีจับบทไม่มีใครจับบทเพราะทุกคนจับและอ่านให้ฟัง
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ให้คนอื่นอ่านให้ฟัง
พูดตามให้พูดตามนะ
พูดตาม บอกเอาแบบนี้เอาแบบนี้
พูดตาม
แล้วก็การทำเอ้ยเรามีการไปเราไปทำงานต่างประเทศด้วยใช่ไหมทำงานกับชาวต่างชาติด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วดูว่า
เออ
ค่ายเติร์ดเนี่ยโอ้โห
เอาจริงค่ายตัวอินเตอร์ขึ้นมากในภาคนี้
ตื่นเต้นอ่ะ
ใช่
ทำงานกับชาวต่างชาติ
โอเค โอเค
โอเค
โอเค
ตลกเลยทำงานกับเขาชื่ออะไรนะพี่คนนั้นชื่ออะไรนะบ๊อบบี้
บ๊อบบี้
บ๊อบบี้แล้วก็อีกคนหนึ่งชื่ออ่านพูดยากๆหน่อย
ชื่อยากๆจำไม่ได้
ในแบบอะอารุบเตตนี่คือรถติดมากว่างั้น
อืมโอเคเชื่อแล้ว
อ๋อติดจริงแหละติดจริงโอ้ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะขอดูหน่อยนะขอสืบหน่อยนะ
เอกมัย
อ๋อโอ้ยก็ทางกลับบ้านจริงๆนี่นะ เขาจะเลี้ยวไปไหนไหมนะ
ไม่เลี้ยวขับตรง
ไม่เลี้ยวครับ
เรียกครับ
ไม่เลี้ยวครับเขาเป็นคนตรงๆเขาไม่เลี้ยว เขาตรงๆเขาพูดตรง
ตื่นเต้นไหมใกล้แล้ว
ตื่นเต้นไหมจ๊ะโอ้ดูหนังตา
กันว่ากันอาจจะได้ดูในรถแน่ๆเลยอะถ้ามันติดแบบนี้
ไม่จ้าเป็นรถเขาบอกเขาได้ดูในรถ
อืม
หรอเอกมัยก็ใกล้บ้านแล้วนะ
แต่มันจะติด
ก็ไม่เห็นไกล
อ๋อมันติด
ยาวๆเลย
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยเรารู้
เอกมัยแล้วอะไรอ่ะพระโขนงพระโขนงเสร็จแล้ว
พระโขนง
เอกมัยพระโขนงอ่อนนุช
ก็อ่อนนุช อุ้ยสองสถานีนิดเดียว20 นาที
มาผู้ไฮหน่อย
เอ้ยค้าง
ปาบูไฮ ขอใส่ฟิลเตอร์หน่อยดิ หน้าแย่มากเลยตอนนี้
แต่ฝั่งนั้นแสงสวยมากเลย
ฟิลเตอร์นี้ดีไหม เลิศ
ได้
เฮ้ย
นี่ไง
อะไร เป็นไรอ่ะ เขาเป็นไรอ่ะ
สินเจ้าหน่อย
ชินจัง
จินเจ้า
ข้างล่าง
เออข้างล่างไม่ต้องมีฟิลเตอร์ก็เล่นของเขาได้เนาะ
อะไรของเขา
อืม วันนี้พี่วิกเตอร์ไปที่ตึกด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
เข้ามาลาพี่ถา
ฮะ
อ้าวไปไหนอะ
ขอ เวลาไปดูหน้าตัวเองไงเพราะว่าโดนต่อยมาเจ็บๆเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
อู้
อ๋อ
สวัสดีจ้าเมียจ๋า <laughs> ใครเอาอันนี้ขึ้นมา ฮะนี่ของบริษัทนะ นี่ของบริษัทนะ มีอะไรเล่น
ญี่ปุ่นด้วยมีญี่ปุ่นด้วยให้โย
โอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอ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 โหไอโย
โกไซมา โอไฮ
ทำอะไรอ่ะเคี้ยวลิ้นเหรอ
ไปมีเวลาแค่40 นาทีให้ทุกคนไปเตรียมตัว
อีกกี่นาทีนะครับ
40 นาที
40 นาที
เอาอีกเหลืออีก30ค่อยไปแล้วกันเนาะ
โอ้ย
โอ้โห
เหลือ 30ค่อยไป
อันนี้ภาพค้างหรืออะไรเนี่ย
อะไรนะ
อันนี้ภาพค้างเหรอปะปีอะ
ว่าอะไร เอาเมื่อกี้ความ
อ๋อกูค้างตัวกูเองจ้ะ
ช็อก
เหมือนจริงๆนะครับกัน
เออ
โทษครับโทษครับโทรศัพท์เข้าครับ
อ๋อโอเคโอเคปากเลยปากเลย
เมื่อวาน
อ้าวไม่วางเหรอ
ฝากด้วยนะครับสำหรับทฤษฎีนะครับ EP พิเศษนะครับก็วันนี้แล้วเตรียมตัวกันได้เลย
Special special ทฤษฎี special Stand by me Stand by me
ใช่ เจอกันนะครับ
yeah โอเคครับทุกคนฝากด้วยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายจ้า
บายจ้า